หลายคนรู้จักเขาในนามนักสักยันต์บรรลือโลก แต่แท้ที่จริงแล้ว มันมีอะไรมากกว่านั้น มันคือส่วนผสมลึกลับครั้งสมัยพุทธกาล
แล้วตอนนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็ได้ตำรามาพ่อได้ตำรามาเป็นตำราเก่าของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าได้เก็บศึกษาเอาไว้หลวงพ่อบุญนี่เป็นตำนานเลย ท่านจะสร้างตามตำราสมัยสมเด็จพระวรรณรัตน์แล้วก็เขาเรียกว่าผงยาจินดามณี
ปาฏิหาริย์ลึกลับที่หาคำตอบไม่ได้
สมุนไพรจินดามณีเป็นตำรายาสมัยโบราณโบราณ เกจิคณาจารย์หรือคนไทยทุกคน จะรู้สรรพคุณดี ที่ผ่านมาในตามตำราเขาจะระบุไว้เลยขนาดคนตายไปแล้วเนี่ยพอใส่ปากไปกินเข้าไปยังฟื้นขึ้นมาอยู่เป็นมนุษย์จะพูดคุยได้หลายชั่วโมง
นำมาสู่การหาคำตอบจากสวรรค์
ก็คือเราเนี่ยได้ตำราจากพ่อหนูมาเราก็ทำการศึกษานะครับแล้วก็เราไปให้หมอชาวรัสเซียเนี่ย วิจัย เป็นเวลา1 ปีเต็ม
สู่การผสมผสานครั้งยิ่งใหญ่
คือเอายาของไทยเนี่ยมาผนวกกับของจีนไม่ว่าจะเป็นตังถังเช่าไม่ว่าจะเป็นโสมไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลิงจือต่างๆนานาครับเอามารวมกันครับแล้วก็วิจัยออกมาแล้วก็ให้ผู้กินผู้ใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพและมีผลดีอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้ครับ
กินยาอะไรเป็นประจำก็อยากจะให้หันมาทดลองทานจินดามณีดู
ครับ ฮะ จ้ะ
นะคะเผื่อจะได้ผลไม่ใช่เผื่อคงต้องได้ผลเหมือนกับแม่ที่ทานมา
จ้ะ จ้ะแม่
นะคะก็อยากจะฝากให้ท่านอื่นลองใช้ดู
น้ำตาล243
243
ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
ครับ
จินดามณีเนี่ยนะ
ฮะ
ลองทานดูประมาณสักเดือนเศษได้
ครับ
เสร็จแล้วก็กลับไปตรวจอีก
ฮะ
ผลปรากฏมาว่าลดออกมาเหลือ135
โอ้โห
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกเพราะว่ายาเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อถือแล้วครับ
ครับ ฮะ
แต่กินแล้วมันได้กับตัวผมเอง
ฮะ
ครับเดี๋ยวจะต้องไปให้หลานชายซื้อมาให้กินแล้วเนี่ย
ฮะครับ
ลองมาตรวจร่างกายแล้วลองมากินยา
ฮะ
จินดามณีเนี่ย
ครับ
ครับกินดู
ฮะ
แล้วก็จะรู้ว่า ผมไม่ได้พูดเกินเลย
ใช้รากยาต่างๆและว่านต่างๆให้ครบ108แล้วก็ มาเขียนอักขระเวทมนต์ แล้วก็จะมาปลุกเสกข้างขึ้นข้างแรมหรือปลุกเสกตามตำรามาบดมาปั้นเป็นลูกกร
อืม
เวลากินก็ให้อธิษฐานระลึกถึงคุณพระศรีพระรัตนตรัย และอธิษฐานทานเข้าไปมิฉะนั้นผงยาจินดามณีเนี่ยจะไม่ใช่ยาแก้โรคนู้นแก้โรคนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นยาพิเศษ ทางใจ
อืม ฮะ
ซึ่งจะแก้และกันในตามตำราระบุเอาไว้ว่าจะแก้และกันพวกคุณไสยต่างๆ
จินดามณี
เพราะว่าผงยาจินดามณีเนี่ยเราไปทานแล้วเนี่ยก็คือเป็นตำราเก่าของเมืองไทย
ครับ
ก็สมควรที่จะเอาผงยาจินดามณีมาผสม
ครับ
ความเป็นสมเด็จ
ฮะ
เผื่อเขาจะได้ติดรถติดลาติดตัว
ครับ
เป็นที่พึ่งทางใจเผื่อจะได้หนุนดวงเขาบ้าง
ฮะ
ผนึกธาตุศักดิ์สิทธิ์จาก5แผ่นดิน
เราก็มาสร้างนำเนื้อมวลสารที่พ่อได้มอบให้ไม่ว่าจะเป็นผงจินดามณีก็ดีและก็ดินจากแผ่นดินแม่ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ของประเทศไทยและก็รวมไปถึงดินที่มีความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแดนอาทิเช่นในอินเดียนะฮะดินสี่ตำบลไม่ว่าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและแสดงธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและดินที่พระธาตุอินแขวนประเทศพม่า
โอ้โหนี่ดังมาก
แล้วก็ยังมีใบโพนะครับจากพุทธคยานแล้วก็ยังมีพลอยเสกครับจากเกจิคณาจารย์นะฮะ
ดีมาก
นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นพิธีการปลูกเสกพระสมเด็จผงจินดามณีที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยพระเกจิชื่อดังมากมายกับพิธีตอกพระแบบโบราณที่หาดูที่ไหนไม่ได้ ไขความลับสุขภาพดีจากจินดามณีได้แล้ววันนี้ที่เบอร์ 092-840-4030 092-840-4050 ในวาระพิเศษนี้ผู้ที่สั่งซื้อสมุนไพรจินดามณีท่านจะได้รับพระสมเด็จผงจินดามณีหลังยัน5แถวอาจารย์หนูกันภัยย้ำสมุนไพรจินดามณีของแท้ต้องมีพระสมเด็จผงจินดามณีหลังยัน5แถว โดยอาจารย์หนูกันภัย
ไปรับประทานดูและอธิษฐาน ร้ายกลับกลายเป็นดีอาจจะ หายโรคหายภัยหรืออาจจะรวยขึ้นมาก็ได้